ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานอภัยโทษลดให้กับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะเหลือโทษจำคุก1ปีค่ะ
ครับ ครับแม่น้ำ ครับ
เรื่องนี้นะคะก็มีการเผยแพร่ทางราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระราชหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานอภัยโทษความว่าตามที่นักโทษเด็ดขาดชายนายทักษิณชินวัตรยื่นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษจำนวน3คดีนะคะซึ่งมีกำหนดโทษจำคุกรวม8ปีรับโทษมาแล้ว10วันเหลือโทษจำคุก7ปี11เดือน20วันอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะคะก็ท่านเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน
ครับ ครับ
ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนอีกทั้งยังมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะเมื่อศาลมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกดังกล่าวด้วยความเคารพในกระบวนการยุติธรรมสำนึกและยอมรับผิดในการกระทำจึงขอรับโทษตามคำพิพากษา
อืม ครับ อืม ครับ
นะคะซึ่งขณะนี้ประกอบด้วยกับเป็นท่านที่อายุมากแล้วมีปัญหาทางด้านสุขภาพเจ็บป่วยต้องเข้ารับการรักษาจากโรงพยาบาล
ครับ
และจากแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งความทราบถึงฝ่าทูลละอองธุลีพระบาทแล้วจึงพระราชทานพระมหากรุณาอภัยโทษลดโทษให้ไม่ใช่อภัยโทษนะลดโทษให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเหลือจำคุกต่อไปอีก1ปีค่ะ
ครับ 1 ปีนะครับอืม
ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นไปตามกำหนดโทษตามคำพิพากษานะคะเพื่อจะได้ให้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่เหลือเนี่ยทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติและกับประชาชนสังคมสืบไป
ครับ ครับ
อย่างที่บอกว่าท่านก็ยังมี ส่วนที่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติด้วย
ครับผม
นะคะ